สวัสดีค่ะ Thinasu Channel วันนี้จะพามานอนในรถที่น้ำตกห้วยแม่ขมิ้น จังหวัด Kanchanaburi นะ ก็เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวรอบๆน้ำตกด้วย ก็จะมีน้ำพุร้อนแม่ขมิ้น แล้วก็ก่อนอื่นนะ เราก็จะบอกจุดชาร์จรถก่อน ใครที่จะมาเที่ยวแถวบริเวณน้ำตกเอราวัณเขื่อนศรีนครินทร์ก็สามารถชาร์จที่นี่ได้เลย ตอนนี้เราอยู่ที่พุน้ำร้อนแม่ขมิ้น ซึ่งตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์นะ เลยจากน้ำตกเอราวัณมาประมาณ 40 กิโลได้ ก็ก่อนเข้าไปน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นเนี่ย ก็จะต้องผ่าน จุดนี้ก่อนนะ เป็นบ่อน้ำพุร้อนธรรมชาติ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย ที่น้ำพุร้อนแม่ขมิ้นก็จะมี จุดลานกลางเต็นท์ แล้วเขาก็จะมีห้องน้ำห้องอาบน้ำให้ด้วยนะ ตรงนั้นน่าจะเป็นบ่อน้ำพุร้อน นี่เขาก็บอกประวัติของพุน้ำร้อนแม่ขมิ้น เขาบอกว่าตอนเจอ ก็เห็นว่าเป็นตาน้ำขนาดเล็กที่มีน้ำไหลผุดจะมาจากใต้ดิน แล้วก็วัดอุณหภูมิความร้อนได้ประมาณ 45 องศา นี่มันก็จะมี ข้อห้าม ของกัก ใช้บ่อ แช่รวม บ่อแช่รวมสาธารณะ ทางเข้า เปิดตอนเช้า 7 โมงถึงเที่ยง แล้วก็ตอนบ่าย เที่ยงถึง 6:20 ก็คือเปิด 8:30 ถึง 4:30 ก็ ถ้าแช่เท้าอย่างเดียว 10 บาท แล้วถ้าตัวค่ะ
ถ้าแช่ตัวมันมีบ่อรวมแล้วก็บ่อแยกนะครับ
อ๋อค่ะบ่อเดียว
บ่อแยกคนละ50 บาท บ่อรวมคนละ20
อ๋อค่ะ
ครับ
โอเค เท้าอย่างเดียวค่ะ
โอเคครับแป๊บหนึ่งนะฮะ
ค่ะ คือถ้าแช่ตัวบ่อรวม 20 บ่อแยกส่วนตัว
ครับ
50
ใช่ฮะ
ค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็น บ่อแช่เท้า ก็ต้องมาล้างเท้าก่อน ก่อนที่จะเอาเท้า ล้างเท้าให้สะอาด ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นนะ ซึ่งก็อยู่ในอุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์เหมือนกัน ก็มันจะมีแบบลานกางเต็นท์ต่างๆ จุดชมวิวทิวทัศน์ แล้วก็น้ำตกอ่ะจะมีทั้งหมด7ชั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลย คือระยะทางก็ไม่ได้ไกลนะ ตั้งแต่ชั้น1ถึงชั้น7ก็ประมาณกิโลกว่าเท่านั้น อันนี้เป็น ลานกางเต็นท์ เห็นวิวเขื่อนศรีนครินทร์ด้วยนะ นี่วิวเขื่อนศรีนครินทร์ นี่ก็เป็น จากจุดจอดรถเดินตรงเข้ามา ก็จะเจอ น้ำตกนี้เลย เย็นสบายมากเลยตรงนี้ จาก ที่จุดจอดรถนะ เราก็ จะพบกับน้ำตกชั้น4นี่ น่าจะเป็นชั้นที่สวยที่สุดนะ แต่ว่าตรงชั้น4นี่ลงเล่นน้ำไม่ได้นะ อันตราย ลง อันนี้กำลังเดินจากชั้น4ที่เป็นจุดจอดรถ ลงไปที่ น้ำตกชั้น3 2 และ1 ก็เดี๋ยวเราเดินลงก่อน แล้วก็ ถัดจากนั้นเราก็จะไปดูชั้นที่5 6 7นะ บันไดดีมากเลย คือเหมือน เพิ่งทำเสร็จมั้ง ตอนนี้ก็เดินสะดวกสบายมาก โอ้ ตรงนี้ก็สวยนะ ลงมาจากชั้น4 แล้วก็เจออันนี้ อากาศเย็นสบาย ลงเล่นน้ำก็ต้องใส่เสื้อชูชีพก่อนนะ ชั้นนี้น่าจะเล่นน้ำได้ นี่เราก็ลงมาถึงน้ำตกชั้น3แล้ว ชื่อว่าวังหน้าผา ก็ตั้งแต่จุดนี้ก็ น่าจะ เล่นน้ำได้ แต่ก็ต้องใส่เสื้อชูชีพ ห้องปฐมพยาบาลเบื้องต้น แล้วก็ ลงไปที่ชั้น2และชั้น1 ห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มเข้ามานะ เพื่อความสะอาด แล้วน้ำตกชั้น2 ตรงนี้ก็สามารถลงเล่นได้นะ ม่านขมิ้น ก็สวยนะ ไม่ไกลกันมากนะ ชั้นหนึ่ง ทางเดินจากชั้นสอง ไปชั้นหนึ่ง ก็ถึงแล้ว อันนี้คือชั้นหนึ่ง เฮ้ย สวยอยู่นะ not bad แล้วตอนนี้ เราเดินลงไปถึงชั้นหนึ่งแล้วใช่ไหม เราก็เดินกลับไปตรงชั้นสี่ ที่ลานจอดรถ เราก็ เดินไปต่อชั้น5 6 7ขึ้นมาจาก1ถึง4พักก่อน แล้วเดี๋ยว ค่อยเดินกันต่อ ตอนนี้ กำลังจะไป ชั้นที่5 6 7ก็เดินข้ามสะพานแล้วก็เลี้ยวซ้าย ก็เป็น เส้นทางศึกษาธรรมชาติ เหมือนเดิม นี่ก็จะเป็นอีกเส้นหนึ่ง แต่ว่า ห้ามเข้านะ เพราะว่า ยังไม่ได้ปรับปรุง ก็คือเหมือนป่ารกร้างอ่ะ ครั้งนี้เขาทำมาแล้ว ก็ไปได้ ก็ ทางเดินเข้าไปชั้น5 6 7ก็จะเป็นเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติ ก็เป็นทางเหมือนทางเดินป่าทั่วไป เดินง่าย ชั้นที่5ปิดปรับปรุงนะ ก็น่าจะมี พวกกิ่งไม้พวกอะไรหล่นลงมา มันก็อันตราย ก็สวยอยู่นะ ไม่มีใครเลยเจ้าค่ะ ชั้นที่6ดงผีเสื้อ ผีเสื้อเยอะมากเลย ระหว่างทางไปชั้นที่7ก็ ต้องระวังหน่อย ทางลง ถึงแล้วจ้า ชั้นที่7 ตรงนี้ก็ลงเล่นน้ำได้แต่ต้องมีชูชีพนะ ก็ถึงแล้วชั้นที่7เดี๋ยวก็เราก็จะกลับไปที่ลานจอดรถ แล้วก็ ไปเตรียมตัว นอนในรถคืนนี้กันจ้ะ ก็ระยะทางในการเดินไปกลับจากชั้น1ถึงชั้น7อ่ะก็ประมาณ3กิโลกว่า ใช้เวลาก็น่าจะประมาณชั่วโมงครึ่งถ้าเป็นทางง่ายๆนะ ไปดูนอนในรถกันบริการนักท่องเที่ยว อยู่ใกล้กับจุดกางเต็นท์จุด A ก็มีร้านอาหารด้วยนะ ชื่อว่าครัวแม่ขมิ้น มีไอติมขายด้วย ก็มีน้ำมีขนมพร้อม อาหารก็มี เย็นแล้วจากร้านค้าสวัสดิการนะ วันธรรมดาปิด5โมงเย็น แล้วก็วันเสาร์ปิด6ประมาณ6โมงถึง6โมงครึ่ง อันนี้เป็นห้อง น่าจะเป็นห้องน้ำห้องอาบน้ำ ก็แยกนี่ค่ะ นี่อันนี้ห้องน้ำ อันนี้ห้องอาบน้ำ ให้นั่งกินข้าว แล้วก็ น่าจะเป็น อ่าง ล้างจาน นี่แล้วก็มีอีกจุด B อ่ะ ที่เขาบอกว่าสามารถปรุงอาหารได้ อันนี้ เป็นอีกห้องน้ำอีกที่หนึ่ง เฮ้ยสะอาดสะอาด น้ำก็จะประมาณนี้แบบใช้ขันตัก แต่ว่าน้ำเย็นมาก แล้วก็สะอาดมาก คือที่นอนของเราวันนี้นะ เป็นแบบ นอนดูดาวได้ โอเค ติดต่อเจ้าหน้าที่ก่อนกางเต็นท์นะ เขาก็คิดคนละ30บาท ก็ถ้านอนในรถก็30บาท แต่ว่าเต็นท์อาจจะเอามาเองหรือว่าจะ เหมือนอุทยานแห่งชาติเขาก็มีให้นะ ก็จ่ายค่ากางเต็นท์โอ้ยวิวสวยมาก อันนี้เป็นวิวของเขื่อนศรีนครินทร์นะ เดี๋ยวพาไปดู อันนี้คือวิวตอนเย็นนะ เดี๋ยวตอนเช้าเรามาดูกันอีกที ลมดีมาก แล้วก็ได้ยินเสียงน้ำตกด้วยนะ ชมทิวทัศน์ เฮ้ย พาโนรามาวิว โอ้ Good night จ้า เจอกันพรุ่งนี้จ้า Good morning ทุกคน เดี๋ยวไปท่าไปดูวิวตอนเช้า